สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดด่วนสั่งพนักงานเลิกงานทันทีทั้งหมดหลังมีคนติด cv-19 วันที่ 24 เมษายน 2564 เพจ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าเครือสหพัฒน์แหลมฉบังชลบุรีได้โพสต์ข้อความพร้อมกับระบุว่าโรงงานแห่งหนึ่งในนิคม #เหมราชใหม่ให้พนักงานเลิกงานทันทีทั้งหมดสืบเนื่องจากมีพนักงานในโรงงานติด cv-19 โดยหลังจากที่เรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอาทิเช่นบางทีก็สั่งปิดไม่ได้ปกติปิดก็มีใช่ปะหรือผมมโนไปเองอีกท่านบอกว่าโรงงานนี้ตั้งแต่โควิดรอบแรกแล้วจ้าระบบเขาดีป้องกันดีเป็นห่วงพนักงานผลออกปุ๊บปิดงานทันทีต่างจากหลายๆที่ปกปิดแถมสั่งทำงานปกติอีกท่านบอกว่าโรงงานที่แฟนเราทำอยู่ก็มีคนติดโควิดค่ะคนติดได้ไปรักษาแล้วแต่โรงงานยังเปิดให้ไปทำงานอยู่ไม่มีการตรวจโควิดให้พนักงานในโรงงานเลยค่ะปิดแค่แผนกที่คนเป็นโควิดแค่นั้นเองทุกวันนี้แฟนก็ยังไปทำงานทุกวันอีกท่านบอกว่าให้เลิกงานทันทีแล้วถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงล่ะไม่จัดการอะไรก่อนเหรออีกท่านบอกว่ามาแล้วมันต้องเป็นแบบนี้หลังจากสงกรานต์อีกท่านบอกว่าชื่นชมมาตรการการจัดการเข้มงวดของโรงงานนี้ครับบางโรงงานก็จุดๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ